เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดสับปะรดใส่อกไก่แท่งนะคะ ทำทานที่บ้านง่ายๆ แต่ว่ารสชาติอร่อยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดนะคะข้าวผัดสับปะรด ข้าวผัดสับปะรด ใส่ อกไก่แท่งนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยนะจ๊ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น1ช้อนชา ถั่ว มะม่วงหิมพานต์เอาไว้โรยนะคะ ไข่1ฟอง ใช้น้ำตาลอิควลนะคะ แล้วก็กระเทียมสับ3กลีบนะคะ สับปะรดครึ่งถ้วย อกไก่แท่ง1ชิ้น ข้าวหอมมะลิ1ถ้วย 1ถ้วยเล็กนะคะ ทำกันเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปผัดเลยจ้า ใส่อกไก่ลงไปผัดเลยก่อนเลยนะคะ จะใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลยจ้า ใส่สับปะรด ใส่พริกไทย ใส่ซอสซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาล ผัดจนเขาแห้งเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะม่วงหิมพานต์อบลงไปเลยจ้า ตักใส่จานชิมได้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดสับปะรดใส่อกไก่แท่งนะคะ ทำทานที่บ้านง่ายๆ แต่ว่ารสชาติอร่อยนะจ๊ะมาชิมกันเลยจ้า เดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะคะข้าวผัดสับปะรดใส่อกไก่แท่งนะคะ ทำทาน ง่ายๆอร่อยๆนะคะ อร่อยมาก ผ่านค่ะเมนูนี้อร่อยอร่อย ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบาย